เรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์สิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ยมีแน่ๆคือเรื่องกำไรขาดทุน นะครับกำไรขาดทุนเนี่ยแล้วถ้าหาจำนวนคนอะไรพวกนี้นะครับรูปแบบในการหามักจะมีอยู่2แบบคือ บอกจำนวนและถามหาเปอร์เซ็นต์แบบเมื่อกี้ งั้นถ้ามันบอกจำนวนแล้วให้ไปถามหาเปอร์เซ็นต์เอาสิ่งที่โจทย์ถามหาเป็นตัวตั้ง รูปแบบเมื่อกี้เลย ส่วนด้วยทุน ถ้าเป็นเรื่องกำไรขาดทุน ส่วนด้วยทั้งหมด ถ้าเป็นเหมือนเรื่องเมื่อกี้เนี่ย นะครับ ส่วนด้วยของเดิมอะไรแบบนี้ส่วนด้วยของเดิมคือเหมือนกับว่าถ้าเราจ่ายไปเท่านี้เดิมคือเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะครับ นะส่วนด้วยของเดิมอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยโจทย์มันจะเล่นอยู่แค่ประมาณนี้แล้วก็ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาไป คูณ100ลักษณะโจทย์ก็จะเป็นแบบที่เมื่อกี้ทำมาแบบที่สองคือ โจทย์บอกเปอร์เซ็นต์มาครับ แล้วให้หาจำนวนครับ ถ้าโจทย์บอกเปอร์เซ็นต์มาให้เราไปตั้ง เป็นส่วนร้อยยกตัวอย่างอย่างเช่นบอกว่า สมมุติบอกมีนักเรียน อยู่100อยู่เอา50คนแล้วกันมีนักเรียนอยู่50คน เป็นนักเรียนที่ใส่แว่นตา 20% ถามว่ามีนักเรียนที่ใส่แว่นตากี่คน เนี่ยบอกเปอร์เซ็นต์มาแล้วให้หาจำนวนคน นะครับงั้นเราก็ต้องทำไงอ่ะเราก็ต้องเอาไอ้จำนวนเปอร์เซ็นต์จำนวนนั้นน่ะ นะครับมาส่วนร้อยสำคัญเนี่ย อันนี้ตัวส่วนเป็นร้อยส่วนไอ้การถามเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวส่วนจะไอ้ตัว100จะเป็นตัวคูณ นะครับแล้วก็ค่อยเอาไปคูณกับจำนวนครับ คูณกับจำนวนทั้งหมด จำนวนที่เปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนี้คือเรื่องร้อยละ นะ มีออกแน่ๆเชื่อว่ามีออกแน่ๆกำไรขาดทุนอะไรพวกนี้ กำไรหรือขาดทุนเนี่ย มันจะต้องเกี่ยวข้องกับการหาอะไรบ้างครับกับการหาทุนครับเกี่ยวข้องกับการหาราคาขายครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันถามหากำไรหรือถามหาขาดทุนก็ตามเราต้องไปหา2ตัวนี้ให้ได้เฮ้ยทุนเท่าไหร่ล่ะเฮ้ยขายไปเท่าไหร่ล่ะ ถ้าขายไปมากกว่าทุนที่ซื้อมาคือ กำไร ถ้าขายไปถูกกว่าทุนที่ซื้อมาคือขาดทุนโอเคไหมหน้านี้ครูต้นมีสอนเรื่องอะไรมา จำได้บ้างไหม เรื่องแรกที่มีแน่ๆในการออกสอบคือเรื่อง operation มันน่าจะมีอ่ะแต่ถ้ามีก็มีประมาณข้อหนึ่ง นะครับ operation จะออกอะไรได้บ้างออก order ครับ order คืออะไร order คือลำดับขั้น นะลำดับขั้นในการทำ ต้องทำที่ไหนก่อนทำในวงเล็บทำในเลขยกกำลังก่อน ขั้นที่สองทำในคูณกับหารขั้นที่สามถึงทำบวกกับลบ นะแล้วกับอีกแบบหนึ่งคือออกไอ้เจ้า operation แปลกๆแปลกๆคืออะไรมันอาจจะมีสัญลักษณ์อะไรมาบางตัวแล้วก็ไปนิยามว่ามันจะเท่ากับการดำเนินการยังไง นะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องของตัวประกอบ ตัวประกอบพระเอกของตัวประกอบนางเอกของตัวประกอบมีอยู่2ตัวคือหรมครนเสมอโจทย์ของหรมมักจะเป็นแบบ มีขอบเขตพวก การแบ่งของ แบ่ง ตัดเชือกแบ่งผลไม้ อะไรอีกอะเนี่ยประมาณเนี้ยการแบ่งมีขอบเขตจำกัดนะมักจะเป็นหรมส่วนครน ก็มักจะเป็นพวกแบบทำไปเรื่อยๆอ่ะ ตีระฆัง วิ่งรอบสนามกี่รอบถึงจะกลับมาเจอกันไปห้องสมุด กี่วันจึงจะเจอกันอีกรอบนึง เนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะนาฬิกาปลุกเป็นครนหมดนะครับแล้วก็มีประยุกต์หน่อยคือหรมกับครนแบบเหลือเศษ ถ้าหรมเหลือเศษคือทำไง เอาจำนวนไปหักเศษก่อนแล้วค่อยหาหรม ถ้าครน เหลือเศษคือ หาครนก่อนเลย แล้วค่อยหักเศษโอเคไหม นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันมักจะออกก็คือแบบว่า อาจจะมีจำนวนมาให้แล้วให้แยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบแล้วถามว่าจะมีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวอะไรพวกเนี้ยนะครับครนคือหรม คูณครน จะเท่า ผลคูณของสองจำนวนอ่ะ โจทย์ก็จะเล่นได้ก็คือแบบว่าอาจจะบอกหรมมา บอก จำนวนสองจำนวนมาให้หาครนอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรืออาจจะเอาไปพ่วงกับเรื่องของ สมการก็ได้นะครับนี่จะเป็นสูตรเพียงตัวเดียวที่มีอยู่ในเรื่องตัวประกอบนะครับ สมการก็มีแน่ๆสมการมันอาจจะไม่ได้แยกเป็นเรื่องของมันเรื่องแบบ โดดเดี่ยวมันอาจจะเอาไปรวมกับเรื่องอื่นๆได้หลายเรื่องมากรวมกับเลขาคณิตก็ได้ รวมกับไอ้เรื่องตัวประกอบเมื่อกี้ก็ได้ นะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม ปริมาตรเศษส่วน ร้อยละสมการรวมได้ทุกเรื่องนะครับแต่มันมักจะชอบไปแทรกอ่ะชอบไปเสนอหน้ากับเรื่องอื่นๆนะครับงั้นสมการ ง่ายๆหลักการง่ายๆคือไม่รู้อะไรให้แทนตัวแปร ก็ว่าไปเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่เราทำโจทย์อะเรื่องร้อยละเราไม่รู้อะทำไงอะก็แทนตัวแปร แล้วเราก็แก้สมการ หลักการเนี่ยนะเนี่ยนี่ข้อ23เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าขนาดของมุมมันเท่าไหร่เรารู้แค่ความสัมพันธ์ว่าไอ้นี่เป็น2เท่าของไอ้นี่ไอ้นี่เป็น3เท่าของไอ้นี่เนี่ยใช้อะไร ใช้ตัวแปรอีกแล้วตัวแปรก็คืออยู่ในเรื่องสมการแล้วก็ต้องแก้สมการออกมางั้นสมการอาจจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแต่มักจะเสนอหน้าไปรวมกับเรื่องอื่นๆงั้นเรื่องนี้จึงสำคัญเหมือนกันเพราะถ้าไม่ได้สมการเนี่ย แย่เลยนะครับเรื่องอะไรอีกเรื่องเลขาคณิตเลขาคณิตนี่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันมีแยกทั้ง2มิติ3มิติ2มิติแยกอะไรบ้าง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็รูปหลายเหลี่ยมด้วย โจทย์มักจะถามอะไรเกี่ยวกับ2มิติล่ะถามคุณสมบัติ สมบัติบอกไปหมดแล้ว สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม องค์ประกอบต่างๆนะครับหลายเหลี่ยมมักจะถามหาอาจจะถามหาเรื่องเกี่ยวกับมุมภายในการถามหาพื้นที่และก็เส้นรอบรูปนะครับ นี่เนี่ยอย่างข้อเนี้ยเห็นไหม18เนี่ยเห็นไหมรูปประมาณเนี้ย นะครับ ไอ้ส่วนที่ไม่เอาคือส่วนไหนส่วนสามเหลี่ยมข้างในเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเรื่องรูปเลขาคณิตค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่เพราะว่ามันอยู่รวมหลายเรื่องมาก นะครับ แล้วนอกจากไอ้เจ้ารูป2มิติก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือมี3มิติด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเราก็มีทำไปแล้วเนาะใช้สูตรคืออะไรครับไก่ย่างส้มตำนะกว้างคูณยาวคูณสูง โจทย์บอกอะไรมา เข้าสูตรให้เรียบร้อยก่อนแล้วมันจะมีไอ้ตัวเนี้ยมาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้วเสนอหน้ามาอีกแล้วสมการ เราไม่รู้ตัวไหนเราก็ไปแก้สมการหาค่าตัวที่เหลือนะครับได้อีกรูปหนึ่งคือ ที่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นนะคือรูปทรงกระบอกครับ ทรงกระบอกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่อาจจะออกได้นะหัวกับท้ายคือวงกลมปริซึมนี่แหละคล้ายๆกับลูกบาศก์นี่แหละนะครับเราจะเอาไอ้ตรงพื้นที่ฐานคือมันเป็นวงกลมคือพาย r กำลังสองแล้วคูณความสูงคือ h รูปนี้ก็อาจจะเอามาออกได้เขาอาจจะเอามาออกได้นะครับ นะแต่ถ้าเป็นรูปอื่นทรงกลวยพีระมิด แล้วก็ทรงกลมน่าจะยังไม่ออกนะคิดว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังถ้าไม่ได้ถามหาปริมาตรเขาอาจจะถามหาพื้นที่ผิวข้างก็ได้นะ ถ้าผิวข้างคือถามหาพื้นที่ผิวเราก็ต้องเหมือนแกะชิ้นออกมาว่าข้างๆมันเป็นรูปอะไรแบบนี้นะครับ ชนิดของมุมมีอะไรบ้างมุมมีไล่จากแหลมฉากป้าน มุมตรงมุมกลับมุม กลมอะไรแบบนี้นะครับเส้นขนาน เรื่องนี้ก็สำคัญที่เคยจดไปที่วันนั้นเราดูกันนะเนาะ เส้นขนานมีอยู่ด้วยกัน5ตัวที่สำคัญเริ่มจากอันนี้ก่อนครับเส้นตัดตึ๊บตึ๊บ เป็นตัว x อันนี้ให้จำว่าเป็นเหมือนตัว x เนาะ มุมที่อยู่ตรงข้ามจะมีขนาดเป็นไงกันครับ
เท่ากัน
มุมตรงข้ามจะเท่ากันนะครับรูปตัว x นะ ต่อมาอันที่สอง ให้จำเป็นรูปตัว T นะครับรูปตัว T นี้แล้วยังไงอ่ะ มันคือตรงนี้ครับตรงนี้กับตรงนี้นี่นะอันนี้เรียกว่ามุมประชิดบนเส้นตรงครับ รวมกันจะได้
180
180 องศานะครับโอเคนะที่3ครับอันที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของเส้นคู่ขนานแหละนะครับสมมติว่ามีเส้น2เส้นป๊าบป๊าบแล้วมีเส้นหนึ่งเป็นเส้นตัด โช อันที่3นี้ให้จำเป็นรูปตัว Z ตัว Z นี้แล้วเกิดอะไรขึ้นมันเกิดตรงนี้ครับมีคอตรงตัว Z ตรงนี้กับตรงนี้อันนี้เรียกว่ามุมอะไรกันครับ
แย้ง
มุมแย้งครับมุมแย้งก็ถ้ามันเป็นเส้นคู่ขนานกันจะมีขนาดเท่ากันมีเส้นสองเส้นเหมือนเดิมป๊าบป๊าบมีเส้นตัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้จำเป็นตัว C อันนี้ป๊าดป๊าดป๊าด แล้วก็บนคอตัว C คือตรงนี้กับตรงนี้ครับ อันนี้เรียกว่ามุมอะไรกันครับ
มุมภายในข้างเดียวกัน
ใช่ ถ้าบนกับล่างขนานกันมุมภายในข้างเดียวกันจะทำไม
เท่า กัน
ไม่เท่าครับไม่เท่า
ไม่ใช่
จะ รวมกัน
กันได้360ไหม
เอ้ยได้
180
180ในเรื่องนี้จะมีแค่2อย่างคือเท่ากันกับรวมได้180จำให้ดีนะจำให้ดีนะเมื่อกี้มุมตรงข้ามเท่ากัน ไอตัว x ตัว z มุมแย้งเท่ากันตัว z พอตัว t รวมกันได้180เพราะมันอยู่บนเส้นตรง ตัว c รวมกันได้180เพราะว่ามันอยู่ภายในข้างเดียวกันตัวสุดท้ายเป็นตัว f ให้ทำความเข้าใจเป็นตัว f ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดตัวนี้ เห็นไหม ตัว f แล้วไง ตัว f มีตรงนี้ปาบ ปาบ โอเคป่ะเป็นมุมภายนอกภายในข้างเดียวกันนะ ลักษณะจะเป็นไงครับภายนอกภายในข้างเดียวกันเธอ ถ้ามันอยู่บนเส้นคู่ขนานจะเท่ากัน งั้นไอ้เจ้าเรื่องของเส้นคู่ขนานมันจะมีอยู่ด้วยกัน5ตัวนี้แหละต้องจำให้ได้ เรื่องเลขาคณิตเนี่ยอย่างที่บอกนะมันมีหลายหัวข้อมากรวมแล้วเลยมันเป็นเรื่องที่จะเจอเยอะ เจอบ่อย นะครับแล้วก็เอามาสอดแทรกกับเรื่องสมการได้นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นจะยิบย่อยแล้วเรื่องอื่นจะยิบย่อยแล้ว นะครับ เศษส่วนทศนิยมก็เหมือนกันมันจะแทรกอยู่ในทุกๆเรื่องตัวเลขไม่เต็มก็ได้เพราะว่าเราเรียนเรื่องเศษส่วนเรื่องทศนิยมแล้วนั่นแหละก็คือถ้าไม่เต็มเมื่อไหร่มันก็คือเอาเรื่องนี้ไปแทรก นะครับ จำนวนเต็ม จำนวนเต็มมีกี่ชนิด จำนวนเต็มมี3ชนิดคือเต็มบวกเต็มศูนย์แล้วก็เต็มลบ โอเคไหม
ครับ
นะครับ ไอ้จำนวนเต็มเนี่ยมันก็อาจจะเอาไปสอดแทรกกับ ในบางข้อได้เหมือนกันนะ ถ้าไอ้บวกกับศูนย์เนี่ยครูไม่ค่อยห่วงแต่ถ้าเจอจำนวนลบเมื่อไหร่เนี่ยอย่างเช่นเจอว่า5ลบด้วยลบ3อย่างเงี้ยเนี่ย แบบลบเจอกับลบอย่างเงี้ยก็คือได้อะไรครับ
บวก
บวกค่ะ
ลบเจอกับลบจะได้บวกเนาะก็กลายเป็น5บวก3อะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็คิดเลขมานะครับแต่ข้อสอบที่ออกมันคงไม่ออกง่ายอย่างนี้นะแต่ว่าให้เข้าใจ concept ให้เข้าใจหลักการนะครับ แต่ถ้าลบชนกับบวกอะอย่างเช่น8บวกกับลบ9อย่างเงี้ย ถ้าบวกชนกับลบได้อะไรครับ
ลบค่ะ
ลบค่ะ
บวกชนกับลบก็จะได้ลบเนาะก็กลายเป็น8ลบ9แล้ว8ลบ9ปุ๊บก็ ที่ครูต้นเคยสอนไปว่าให้ไปแยกฝั่งอะ พวกธานอสกับพวกอเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยใครชนะก็ ตัวเลขจะอยู่ค่าฝั่งนั้นไปงั้น8ลบ9จะได้อะไรครับ ลบ1
-1ค่ะ
เพราะว่าไอ้พวก9มันเป็นพวกของธานอสแล้วมันเยอะกว่าอะไรแบบนี้นะครับโอเคการบวกการลบก็จะประมาณนี้ นะแต่ตัวเลขมันอาจจะเยอะกว่าแล้วเครื่องหมายมันอาจจะชนกันยุบยับยุบยับนะครับต่อไปถ้าเป็นการคูณกันบ้าง อย่างเช่นเราเจอ-4คูณกับ-3ได้เท่าไหร่ขั้นแรกทำไงจำได้ไหม
อืม
ขั้นแรก คูณกับหารนะ ให้นับตัวติดลบ ว่าตัวติดลบมีเป็นคู่ตัวหรือคี่ตัว คำว่าคู่ตัวอย่างเช่นในนี้-4คูณ-3มันมีตัวติดลบเป็นกี่ตัวครับ
สองค่ะ
2 ตัวมันมีตัวติดลบอยู่2ตัวเนาะถ้ามีตัวติดลบอยู่2ตัวแบบนี้คูณกันคือคำตอบจะได้เป็นบวก
สองค่ะ
แล้วก็เอา4คูณ3เลย4คูณ3ได้12จบ นะครับการหารก็เหมือนกัน-8หาร4ขั้นแรกนับตัวติดลบก่อนเหมือนเดิมติดลบมีกี่ที่
บิ๊กทีค่ะ
ที่เดียว
ตอนนี้มีที่เดียว1ที่1ที่เป็นคี่ตัว1ที่ก็เลยติดลบเลย1ที่เนาะเลข1เป็นคี่ไงก็เลยติดลบรอเลยแล้ว8หาร4ตามปกติเลยครับ8หาร4ได้
สอง
สอง
สองค่ะ
เห็นไหมต่อไปเลขยกกำลัง เลขยกกำลังอย่างเช่น อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเนาะ สมมุติว่าแล้วเราเจอ2กำลัง2แล้วก็คูณกับ2กำลัง5คิดว่ามันจะได้เท่าไหร่ ให้เราไปนึกถึง concept 2กำลัง2คืออะไรครับ
สองคูณกัน
สองคูณกันสองครั้ง
สอง
2คูณกันอย่าใช้คำว่าครั้ง2คูณ2กำลัง2คือ2ที่คูณกัน2ตัว
สองตัว
แล้วไอ้เจ้า2กำลังไอ้2กำลัง5ล่ะ
สองคูณกันห้าตัวค่ะ
หกห้า
2คูณกันเท่าไหร่นะ
ห้าตัวค่ะ
ห้าตัวค่ะ
5 ตัวนะ งั้นรวมกันมันจะเป็น2คูณกันกี่ตัวครับ
สองกำลังเจ็ด
กลายเป็น2กำลัง7เลยนั่นหมายความว่าถ้าเลขฐานข้างล่างเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังข้างบนมาทำอะไรกันครับ มาบวกกัน โอเคนะในระดับสอบเข้าน่าจะประมาณนี้แหละถ้ามีเลขยกกำลังนะแล้วเลขยกกำลังเขาจะไปแทรกอยู่ในเรื่องนี้ครับ เรื่องเนี้ยน่าจะอาจจะมีแน่ๆคือเรื่องพีทาโกรัสสามเหลี่ยมรูปนี้มีมุมฉากหนึ่งมุมอยู่ตรงนี้ปั๊บ ด้านเขาจะให้มาเป็นตัวอักษรตัวอะไรช่างมันแต่ให้เราจำไว้เสมอเลยว่าไอ้ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากอ่ะ คือคำว่าฉาก คือคำว่าฉากให้จำอันนี้ไว้ก่อนนะให้จำว่าฉาก เพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ให้ A B C เรียงมาเขาอาจจะให้ตรงนี้เป็น A ก็ได้ ให้ตรงนี้เป็น B ก็ได้ให้ตรงนี้เป็น C ก็ได้ ด้านตรงข้ามมุมฉากต้องเป็นตัว
เอค่ะ
A นะพอเป็นตัว A ปุ๊บข้อนี้ใช้สูตรว่าไงครับใช้เป็นแบบนี้แทนเป็น b กำลังสองบวก c กำลังสองแล้วถึงจะเท่ากับ a ยกกำลังสองโอเคไหม นะ ไอ้ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุด นะครับและมันต้องเป็นตัวเดียวเดี่ยวๆที่ยกกำลังสองโอเคป่ะ